สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เอ๋พามาดูบ้านพร้อมที่ดินในเนื้อที่สองไร่นะคะ อยู่ที่ตำบลสะโรงเรือ อำเภอห้วยจะห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ บ้านนะคะจะเป็นบ้านสองชั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ในพื้นที่รอบบ้านเลยก็คือจะมีสวนทั้งผลไม้ แล้วก็มะนาวมะกรูดอะไรทุกอย่างครบเลยนะคะ ก็คือผลไม้นี่ก็จะมีผลไม้นานาพันธุ์เลยมะม่วงลำไยนะคะ แล้วก็ฝรั่งกล้วยนะคะ ก็คือมีครบทุกอย่างเลยนะคะ อยู่ติดถนนถนนคอนกรีต แล้วก็อ่าอยู่ใกล้วิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลย อยู่ใกล้วัดพรหมนิมิตรนะคะ แล้วก็หน้าๆมันจะมีซุ้มแบบนี้ด้วยนะคะ เนี่ยคือคือร่มรื่นมากๆเนี่ยคือบริเวณรอบบ้านเลยนะคะ แล้วก็ในในพื้นที่อะค่ะ เราอ่าขุดเจ้าของเดิมเขาขุดบ่อบาดาลไว้ให้ ก็คือระบบน้ำมีไว้ให้อย่างดีเลย